โปรไฟล์ติดแดงมีวิธีแก้ไหมยายโรสมี โปรไฟล์ติดแดงสร้างรายได้ได้ไหมยายโรสไม่ได้ โปรไฟล์ติดแดงเขาจะส่งรายงานตรงไหนไปยายโรสจะพาไปทำแล้วโปรไฟล์ติดแดงแบบนี้สามารถที่จะกลับมาสร้างรายได้ได้ไหมตอบไม่ได้แต่มีวิธีแก้ไปรายงานไปจ้าคลิปนี้เป็นคลิปความรู้ยายโรสจะพาไปส่งรายงาน ไม่เฉพาะนะคะโปรไฟล์สีแดงนะคะแต่ส่งรายงานทุกอย่างว่าเขาส่งรายงานกันยังไงหลายคนยังไม่รู้มีปัญหาตรงไหนให้แคปหน้าจอนะคะตรงที่มีปัญหาแบบนี้เราต้องใช้รูปภาพแล้วก็ให้เตรียมคำพูดที่เราจะรายงานเขียนใส่กระดาษจดไว้เลยอย่างเช่นโปรไฟล์ของเรามีปัญหาเราอยากจะให้เจ้าหน้าที่แก้ไขให้ตรงไหนให้เขียนร่างไว้เลยเพราะเราจะต้องพิมพ์ส่งเขานะคะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเป็นกำลังใจให้กับยายโรสเหมือนเดิมค่ะคอมเมนต์ใต้โพสต์บอกยายโรสทีว่าใครดูจบนะคะใครนะคะมีปัญหาอะไรนะคะคอมเมนต์มายายโรสจะไปหามาให้นะคะเราไปทำกันเลย
ค่ะเพื่อนๆมาที่หน้า Facebook ของเราเลยนะคะ จิ้มจึงเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆไปที่สามขีดนะคะ ขวาบนสุดนะแล้วเพื่อนๆหาคำว่ารายงานเนาะรายงานปัญหา บางเครื่องเขาก็จะขึ้นเลยนะคะ บางเครื่องต้องไปที่ข้อความสนับสนุนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วต่อจากนั้นเพื่อนๆก็เลื่อนหานะคะเขาจะมีให้เขย่าด้วยนะ เพื่อนๆเลื่อนหาคำว่ารายงานปัญหาต่อเนาะอ่ารอเขาแป๊บหนึ่งนะคะเขากำลังหมุน เสร็จแล้วเราก็จะมาหน้านี้นะคะเพื่อนๆเลื่อนมาล่างสุดเลยนะ มันจะมีคำว่าแนบกับไม่แนบนะคะจำได้ไหมยายโรสบอกให้ถ่ายรูปถ่ายตรงที่มันมีปัญหาไว้แคปหน้าจอเราไปที่แนบนะคะเพื่อนๆทีนี้นะคะเขาก็จะนะคะให้เราเลือกนะคะ คือกล้องนะคะหรือกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆไปที่กล้องเลยเนาะค่ะไปที่กล้องนะคะเพื่อนๆเขียนตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเขียนตรงนี้นะเอ่ออย่างที่ยายโรสเคยพูดไว้เนาะว่าให้เรานะคะเอ่อจะจดใส่กระดาษไว้เลยว่าเราจะรายงานปัญหาเรื่องอะไร สมมุติว่าเรื่องนี้นะคะโปรไฟล์ของเราติดแดงนะคะเราอยากจะส่งรายงานเหมือนกับว่าเราทำผิดตรงไหนหรือเปล่าให้เขาเจ้าหน้าที่พิจารณานะคะเพื่อนๆค่ะเราก็พิมพ์ลงไปเลยเนาะเดี๋ยวยายโรสจะพูดเอาเป็นใหม่นะ เรียนเจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบโปรไฟล์ชั้นทีโปรไฟล์ชั้นติดแดงช่วยพิจารณาอีกรอบหนึ่งกรุณาตรวจสอบให้เร่งด่วนด้วยขอความกรุณาด้วยขอบพระคุณอย่างสูง นี่ค่ะเพื่อนๆอยากเขียนอะไรนะคะเพื่อนๆเขียนไปเลยนะกับสิ่งที่เราจะรายงาน หรือใครมีปัญหาอะไรก็ให้เขียนแบบนี้ และที่เพื่อนๆเห็นไหมคะคำว่าอัปโหลดนะคะ รูปภาพนะคะเพื่อนๆอ่ะอัปโหลดรูปภาพเนาะ ตั้งแต่เข้าไปเลยนะคะอัปโหลดรูปภาพตรงนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ไปเลือกที่รูปภาพนะคะ รูปภาพของเรา อันนี้ค่ะที่เราเอ่อบันทึกไว้เนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราได้รูปภาพเอ่อโปรไฟล์ที่เรามีปัญหาแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเอ่อถ้าโปรไฟล์ติดแดงจริงๆนะคะ เราจะมีหน้าเราด้วยเนาะโปรไฟล์ของเราดูด้านบนนี้จะลดตัดออกเนาะ ค่ะ แล้วก็แคปลงมาลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่แล้วเพื่อนๆก็กดส่งตรงนี้ได้เลยนะคะ เวลานั้นพอเรากดส่งไปเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็รอเนาะรอนะคะ ถามว่ารอนานแค่ไหนตอบไม่ได้นะคะเพื่อนๆจ๋ารอจนกว่านะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะมาตอบนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าบางคนก็ได้โปรไฟล์กลับคืนมา บางคนนะคะก็ต้องปิดโปรไฟล์และเปิดใหม่ขึ้นไปเลยนะคะ แต่เรานะคะรายงานไปดีกว่าเราไม่รายงานเนาะกว่าจะปั้นช่องได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นนะคะต้องบอกว่าเรารายงานได้ทุกช่องทางไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรรายงานแบบเดียวกันหมดเลยจ้าทุกๆคน และใครนะคะที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปฝากเพื่อนๆคนที่ยังไม่รู้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเยโรสเหมือนเดิมนะคะ คอมเมนต์บอกเยโรสนิดนึงนะคะ ใครฟังจบคลิปนี้ไม่ยาวเท่าไหร่จ้า และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะทุกๆคน